โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับเกม Black Cat กันนั่นเองนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บยูโรน้ำแข็งกันนั่นเองนะฮะอ่าก่อนที่จะไปลุยกันก็ขอบคุณ fan art ทุกคนด้วยนะฮะที่ส่งภาพเข้ามาใน Discord ด้วยนั่นเองนะสำหรับใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Discord เลย ก็สำหรับยูโรน้ำแข็งนะก็จะอยู่อ่า Uncanny Legend นะในด่านที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ เป็นด่านสุดท้ายนะฮะที่จะมีอ่ามงกุฎสองมงกุฎนั่นเองนะฮะอ่าเป็นด่านสุดท้ายเลย นอกนั้นก็จะเป็นอ่าไม่มีมงกุฎแล้วนั่นเองนะฮะอ่าก็สำหรับแมวที่ผมจะเอาไปใช้เล่นในด่านนี้นะฮะก็จะมีอ่า อ่า Eraser Cat นะฮะทั้งสองร่างเลย แมวเต่าเออ อ่าแล้วก็มีน้านะฮะร่างสามแล้วก็แคนแคน อ่าแมนิกแมโชเล็กนะฮะอ่าเจอรี่แคทบาร์มุดร่างสามนะฮะไซเปอร์เดอะเดดไอนะฮะแล้วก็อ่าไซเบอร์พังแคทนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน โอเคสำหรับบอสในด่านนี้นะก็จะเป็นยูโรนลิลิกนั่นเองนะฮะซึ่งเลือดอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นนั่นเองนะซึ่ง ถามว่าน้อยนะสำหรับบอสตัวนี้ เอ่อบอสหลายๆตัวที่ผ่านๆมานี่ขึ้นหลักล้านไปแล้วนะฮะอ่าอันนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น เท่านั้นเอง แล้วก็ damage อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน นะฮะอ่า damage เฉลี่ยนี่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบ เลย damage เฉลี่ยนี่ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่ ระยะการโจมตี สามร้อย หน่วยนั่นเองนะฮะเออ ก็ movement speed สี่นะ knockback ห้า ครั้ง แล้วก็จะมี skill นะ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ weaken นั่นเองนะฮะ เออ ทำให้เอ่อแมวเราโจมตีเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับการทุกการโจมตีนี่ก็จะติดไอ้นี่เลยนะฮะ weaken เป็นระยะเวลา สี่ วินั่นเองนะฮะ แล้วมี skill Omni Strike นั่นเองนะ โจมตีด้านหลังด้วยนะฮะ ก็อ่าระยะการโจมตีนี่ลบห้าร้อยนะฮะ ถึง ห้าร้อย หน่วยเลยนั่นเอง โอ้โห splash ไกลอีกแล้วนะสำหรับเจ้าตัวนี้ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่จะ curse แมวเราเป็นระยะเวลา สี่ วิ โอ้โห ทั้ง curse ทั้งลดพลังโจมตี นี่ไง ติด curse ไปดิ สำหรับมีนาในร่างสามนะฮะ มี skill ป้องกัน curse ก็โอเคหน่อย แต่ก็ยังโดนโจมตีได้อยู่ดี สำหรับด่านนี้นะ มีศัตรูอยู่สามประเภทด้วยกันนะ ก็คือเรนเดียร์แล้วก็จระเข้ที่เป็น metal นะฮะ แล้วก็บอสนั่นเอง มีแค่สามตัวเท่านั้นนะฮะ ด่านนี้ก็เลยเอาพวกโจมตีแบบ shockwave มาเยอะหน่อย เพราะว่าเอ่อถ้าตีตีปกตินี่มันตีแต่โดนแต่เนี่ยจระเข้ ตีไม่เข้า ถึงจระเข้จะเลือดน้อยนะ แต่ว่ามันกันได้อยู่ มีสองตัวนี้ก็ชนะแล้ว เอาจริง ไอ้ Sniper The อ่า Dead Eye แล้วก็ไอ้เนี่ย <laughs> Cyberpunk ก็สำหรับอ่า Sniper The Dead Eye นะ ก็จะมี skill อ่า knockback ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย เออ เอาดิเจ้าตัวนี้ แต่โจมตีแบบเดี่ยวนั่นเองนะ โจมตีแบบซิงเกิล ก็เป็นตัวที่เกรียนพอสมควรนะ เพราะว่าตีไกลพอๆกับไอ้นี่เลย Cyberpunk แถม knockback ด้วย ในร่างแรกกับร่างสองของ Sniper The Dead Eye นะ ก็จะมี skill knockback นั่นเองนะ แต่ว่าในร่างสามก็จะเพิ่ม skill slow เข้ามาด้วย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีเลยแหละนะฮะ ถ้าเป็นโจมตีแบบไอเนี้ย ถ้าโจมตีหมู่นี่บอกเลยว่าโคตรโกงเจ้าตัวนี้ แต่เสียดายโจมตีเดี่ยว แต่โจมตีเดี่ยวก็ได้แหละ โอเค โอ้โห ไม่ได้ตีเลย ไม่เป็นไร เราเล่นระยะ บอสตีไกลเท่าไหร่ ไม่สน เราตีไกลกว่า เออ เอ่อ หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าไอ้ Sniper The Dead Eye นี่มันสุ่มได้จากกาชาไหน มันสุ่มได้จากกาชาที่มันมีไอ้เนี่ย เอ่อ พวกเมทัล อันเนี้ย แมวเมทัลนะฮะ เออ กาชาเดียวกันเลย นานๆจะมาทีเหมือนกันนะฮะ เออ เป็นแมว super rare นะสำหรับ Sniper ใช้เงินน้อยนะ ใช้เพียงแค่เก้าร้อย แต่ว่าแม่ง recharge นานมาก กว่าจะเรียกได้แต่ละตัวนี่ นานมาก <laughs> เย้ slow slow <laughs> ด่านนี้ผมไม่กล้าตีตรงๆนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เอาไอ้นี่มาด้วย ยูเบอร์ ไม่กล้าตีตรงๆเลย เพราะบอสมันตีค่อนข้างแรง แล้วเราตีแทบไม่เข้า เพราะว่ามีไอ้จระเข้เมทัลเนี่ยคอยแทงให้อยู่ ชิวๆอะรอชนะ แค่นั้นเอง <laughs> รอชนะแค่นั้นแหละ สำหรับ เอ่อ ยูโรน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละนะฮะ แมวตัวสุดท้ายที่ ในรหัสเนี้ยที่ผมจะเก็บ <laughs> น่าจะไม่มีตัวไหนแล้วล่ะนะฮะ เพราะว่าผมก็เล่นปลดล็อกเกือบทุกด่านละ อ๋อยังมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> ตัวในไอเนี้ย Story of the Legend นะฮะ ตัวในด่านสีดาวในด่านสุดท้าย ซึ่งผมขี้เกียจเล่นมาก เพราะกว่าจะเล่นได้นี่ต้องเอ่อเคลียร์สี่ดาวครบทุกด่านก่อนนะ ถึงจะเล่นด่านสี่ดาวใน Story of the Legend ได้ สี่ดาวอ่าด่านสุดท้าย โอเคเรียบร้อย บอสตายเรียบร้อยแล้ว เล่นเดียวก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป <laughs> เลือดไปถึงล้านนะเยอะรุน บอกเลยว่าเลือดน้อยมาก ถ้าเทียบกับบอสตัวอื่นนะ ถ้าเทียบกับบอสตัวอื่น ด่านนี้ก็มีโอกาส สามเปอร์เซ็นต์ นะที่จะได้แมวมา ก็ เอา เอ่อ Treasure Radar มาด้วยฮะ จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยู ไม่ไม่ <laughs> บามุดตบไป ตบอีกทีนึง โอเค เรียบร้อยไปพังฐานละตอนนี้ ใช้เวลาเล่นไม่นานนะด่านนี้ <laughs> จะไม่นานได้ไงอ่ะ โอ้โห มีเอ่อเซิร์ฟพายทั้งสองตัว เรียบร้อย ก็สำหรับยูรูน้ำแข็งที่เราจะได้มานะ ก็จะมีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย นะฮะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย damage นี่ถือว่าเบาอยู่นะ สำหรับอ่ายูรูน้ำแข็ง ระยะการโจมตีนะฮะ อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบห้า นะ movement speed แปด knockback สี่ ครั้งนะฮะ แล้วก็จะมี skill มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบ ดิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่จะทำให้ศัตรูทุกสีนะฮะ โจมตีเบาลงครึ่งหนึ่งเป็นระยะเวลา สาม วินั่นเองนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้รับผลจาก curse นั่นเองนะฮะ สำหรับยูโรน้ำแข็งเนี่ย ในร่างแรกกับร่างสองนี่ก็จะมี อ่า status ที่เท่าๆกันเลย เออ เท่ากันเลยนั่นแหละนะฮะ ก็ไม่ ไม่มีอะไรแตกต่างเหมือนกันเป๊ะ เออ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม